แสงเข้า
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมสง่าพร้อมด้วยครูบุษบันนะครับ วันนี้เราเพิ่งจบโปรแกรมนะสีดารีสอร์ทวันนี้นะครับกับ doTERRA อ่า Wellness Happiness Camp doTERRA สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่งเลยนะครับเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆถามคุณครูแม่บุตรก่อน ประทับใจอะไรในแคมป์นี้บ้างครับ
ต้องบอกนะ อ่า ที่เราชวนไว้นะไม่มาเสียดายมากๆ
ครับ
เพราะว่า
ใช่เลย
เราจะได้ความคิดรวบยอดนะ เราจะมาเห็นคนที่สำเร็จนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับ อ่า อ่า เขาเรียก Diamond แล้วก็เป็นลักษณะเป็น Silver
ครับ
เป็นแพลตินัม แล้วพวกเราที่เป็น Elite ขึ้นกันเยอะมากเลยนะ
โอ้โฮ
เออ
ถือว่าเยอะมาก
คือมันต่อยอดได้ เพราะว่าอยากจะบอกนะ ในฐานะครูบุตรเนี่ย อายุมากแล้วถามว่าใครจะจ้างงานให้เราได้มีเดือนละแสนสองแสนไม่มีแล้ว
ครับผม อืม ครับ
แต่ doTERRA เนี่ยเป็นไปได้เนาะ เพียงแค่เราใช้สินค้าดี
ครับ
แล้วเราก็แชร์แชร์มันก็มีรายได้ขึ้นมาเนาะอย่างพวกเราตอนนี้อย่างผอ.กับบุตรเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
Elite แล้วนะ เป็นพื้นฐานที่จะไปสู่ Premier
<laughs> ก้าวสำคัญ
ใช่ใช่เพราะเป็น Elite เป็นก้าวแรกสำคัญ ถ้าเราหา Elite สามคนอย่างเราเนี่ย เราก็จะขึ้นเป็น Silver
Silver
อ่า <laughs> นะคะแล้วบอกวันนี้นะมาแบบได้ทั้งความสนุก
อืมสุดยอด
ได้ทั้งความสัมพันธ์นะ
ครับ
เรากับผอ.เนี่ยเป็น upline ครูบุตรไม่เคยเจอหน้ากันก่อนเลย
ไม่เคยเจอกันเลยนะครับ
มาเจอกันวันนี้ แต่เหมือนสนิทกันมาก เหมือนเจอกันมาเป็นปีๆ
เหมือนแม่เหมือนลูก เลยตอนนี้ <laughs> สนุกมากครับบรรยากาศสีดารีสอร์ทนะด้วยด้วยบรรยากาศมันทำให้เรากลมกลืนกัน
<laughs>
ไม่ใช่แค่เราสองคนนะฮะ เกือบร้อยกว่าชีวิตนะครับที่มาอยู่ในสีดารีสอร์ทครั้งนี้ doTERRA แคมป์ครั้งนี้โอ้โหกลมเกลียวกันเป็นครอบครัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใครที่พลาดโปรแกรมรอบนี้เนาะคุณครูเนาะเรามีโปรแกรมรอบหน้าเดี๋ยวให้คุณครูแม่บุตรโปรโมทนิดนึงครับโอ้โหจองคิวไว้ก่อนเลยนะ
ใช่ นะคะให้ดูบัตรใกล้ๆนะ
ครับ
บอกเลยว่าอันเนี้ยกินปูดูเหยี่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
อืม โอ้โห
ใครที่จองบัตรวันนี้นะ ก็แค่พันห้าเอง เขาอยากให้เราพาคนไปเยอะๆ
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดใคร เอ่อ อยากสนใจก็ติดต่อมาได้ ก็จะมี พันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน ถ้าหน้างานนะคะแล้วบอกเลยว่าจะได้อะไรเต็มๆเยอะมากได้ทั้งความสนุกสนาน
<laughs> โอ้ถ้าจะได้ ครับ
การทำงาน doTERRA เนี่ยบอกว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ไวแต่ระยะทางนะคะ แต่เราจะทำงานไปเที่ยวไปสนุกสนานไปเนาะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราสำเร็จนะ เราเที่ยวต่างประเทศ
โอ้โฮถือว่าเป็นการให้รางวัลให้กับชีวิตตัวเองเลยนะครับ
ใช่ไหมผอ.
ใช้ระยะเวลาสั้นมาก ผมกับคุณครูวิบุตรเราไม่ต้องดูที่อายุนะ ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับวันเนี้ย
อันนี้อันนี้
อันนี้เพิ่ง สี่สิบ
ผอ.สี่สิบ
สี่สิบเจ็ด
ครูบุญหกสิบสาม <laughs>
นะฮะ สามารถเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจแบบเดินไปด้วยกัน เราเรียนรู้พร้อมกันและสำเร็จไปด้วยกันนะครับ แคมป์นี้ใครพลาดจองคิวไว้เลยนะ สี่ถึงห้า มิถุนายนนะฮะ จันทบุรีกินปูดูเหยี่ยวกันนะครับ กับ doTERRA แคมป์พลาดไม่ได้นะครับ วันนี้เราสองคนต้องฝากใครที่พลาดรอบนี้นะ รีบจองคิวนะ คุณครูแม่บุตรแจ้งแจ้งราคาไปแล้ว รีบจองคิวนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูแม่บุตรมากๆนะครับแล้วก็โอเค yes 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 นะครับทำไปด้วยกันกับ
อ่ามาเย็กอะไร เย้ <laughs>
doTERRA นะครับใครอยากรู้อยากลองทักมานะครับ
สุดยอด
ทั้งผมทั้งคุณครูแม่บุตร และในทีมงานที่ส่งคลิปนี้ให้ท่าน โอเค สวัสดีคร
โอัเคค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
บาย